สวัสดีทุกคน อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงกำลังจะไปภาค เอฟ ซี ออนไลน์ นะ วันนี้ ก็อย่าลืม แมนยู ออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะ <laughs> พี่อ้นพูดได้คำเดียวเลย ถ้ายังไม่ชนะอีก ก็ตัวใครตัวมันนะ คืนนี้ยังไงก็ต้องชนะ จะเฉือนชนะจะถล่มจะอะไรเนี่ย ต้องต้องเอาสามคะแนนกลับมาโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ เพราะว่าถ้ายังเอากลับมาไม่ได้เนี่ย ความมั่นใจของนักเตะที่เหมือนจะกลับมามั่นใจนัดเจอเบรนท์ฟอร์ด นักเตะบางคนที่แบบว่า ไปเล่นกับทีมชาติแล้วฟอร์มดีเนี่ย เดี๋ยวความมั่นใจมันจะหดหาย และคนที่เสี่ยงที่สุดนั่นก็คือเอริกเทนฮาก ถ้ายังเก็บสามคะแนนกับทีมแบบนี้ไม่ได้อีก เก้าอี้สะเทือนแน่นอน อีกคนหนึ่งที่เราต้องมาลุ้นกัน และพี่อ้นเชื่อว่าได้ลงสนามแน่ๆ นั่นก็คืออังเดโอนาน่า ต้องดูว่าโอนาน่าเมื่อได้พักจิตพักใจแล้ว แต่ดันกลับไปเล่นกับไปไปเล่นทีมชาติเนี่ย ฟอร์มมันจะเป็นยังไง สภาพจิตใจมันจะเป็นยังไง กลับไปที่บ้านเกิด อาจจะกลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่เจอเพื่อนสนิทมา ดูซิความมั่นใจจะ กลับมาได้ไหม จังหวะเซฟ จังหวะการยืนตำแหน่ง จังหวะออกบอลจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีสำหรับอังเดโอนาน่า ส่วนคาเซมิโร่น่าจะไม่พร้อมตามข่าวก็คือพร้อมนัดเจอแมนซิตี้ไปเลย แต่ไม่ต้องห่วงโซฟิยานอัมราบัตพร้อมอยู่แล้ว เลกิลอนกลับมาซ้อมได้แล้ว คนที่เป็นตัวหลักๆส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บติดตัวมานะลาสมุสฮอยลุนก็พร้อมบรูโน่ เฟร์นันเดสไปเล่นให้โปรตุเกสก็ฟอร์มดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ เรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะไม่น่าห่วงเท่าไหร่ หวังแค่อย่างเดียวว่าความมุ่งมั่นตั้งใจสภาพจิตใจของนักเตะยังจะดีเหมือนเดิม จากนัดที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด ประมาณนี้เลยนะ ใช่ประตูจะเปิดทางด้านซ้ายอะไรวะ โอ้ นั่งรถไฟฟ้ามันก็อย่างนี้แหละ เออ นะมันก็จะมีเสียงแทรกบ้างอะไรบ้าง อืม นะ ก็ลุ้นกันว่าสรุปสุดท้ายแมนยูจะจะเอาสามแต้มแบบไหน จะเก็บ clean sheet ได้ไหม แต่พี่อ้นหวังว่าควรจะต้องเก็บ clean sheet และควรจะต้องได้สามคะแนนมานะ เอาใจช่วยลุ้นกันทุกคน <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชายที่โด่งดังในโซเชียลมีเดียนะครับ คุณโฟนตุงจาก TikTok Thailand นะฮะ
อันนี้ก็เกินไป
อ๋อเหรอเหรอแมนยูแมนยูคืนนี้ว่าไง
วันนี้เหรอ
อ่า
มันต้องชนะครับบังคับต้องชนะ
ต้องชนะนะ
แล้วต้องชนะแบบว่าเกินสองกว่าสองลูกขึ้นไปด้วย
ชนะลูกเดียวไม่ได้เลย
เอาเป็นว่าคืนนี้ครับ ถ้าแมนยู ไม่เอาเป็นว่าถ้าเอริกเทนฮากไม่สามารถพาแมนยูไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ วันพรุ่งนี้แม่งปลดได้เลย
กดได้เลย
กระจอกหรือว่ากระจอก
จอก
วันนี้ยังไงมันต้องชนะ
เออ
และต้องชนะแบบสวยๆงามๆเกินสองลูกขึ้นไปด้วย
เออ
ถ้าไม่ชนะ อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ อยู่ไปทำไมปลดไปเลย
โอ โอนาน่า clean sheet ไหม
ไม่คลีน
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะกองหลังมีแฮร์รี่แม็กควายมีลินเดเลิฟลง
อ่า
มันเสียวๆมันยังไม่มั่นใจ
โอเค โอเค
คิดว่าอาจจะมีเสียสักประตูหนึ่งแต่ต้องชนะแบบสามหนึ่งสี่หนึ่ง
ฟันธงเลยวันนี้สกอร์เท่าไหร่
ฟันธงยากแต่แต่ใช้คำว่าบังคับเทนฮากต้องชนะเกินกว่าสองลูกขึ้นไป
เออ
ไม่งั้นมันเป็นเกมเรียกความมั่นใจกลับมาไง
จัดไป ตอนนี้เราอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์สาวแสนสวยที่ง่วงนอนตลอดเวลานะครับดูบอลกับแฟร์ๆ
สวัสดีค่ะ
แมนยูคืนนี้ว่าไง
ชนะต้องชนะไม่มีไม่ชนะไม่ชนะไม่ได้แล้วเจอเชฟฟิลด์ต้องชนะ
เท่าไหร่ ต้องชนะโอนาน่า clean sheet ไหม
โอ้ โอ้
เฮ้ยทำไมเราคิดเยอะ
clean sheet บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงเรียกขวัญกำลังใจให้โอนาน่ากลับมา
อ่า
clean sheet แน่นอน
แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆเกิดไม่ชนะขึ้นมาเอริกเทนฮากเอาไงดี
ไปไปตามโอนาน่าไปอยู่ด้วยกันอ่ะไปอยู่ด้วยกันสองคนไปอยู่ทำทีมเดียวกันไปเลยไปเลย
แต่คืนนี้เชื่อมั่นว่า
ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ต่ำกว่าสามลูกแน่นอน
เออดูบอลแบบแฟร์ๆครับถ้าแพ้ก็ไปถล่มได้